ยังคงอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาดูการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือในหน้าฝนที่จะถึงนี้นะคะ แขวงทางหลวงชนบทโคราช เตรียมแผนรับมือหน้าฝน เฝ้าระวังพื้นที่ 5 อำเภอน้ำท่วม แนะประชาชนใช้รถอย่างระมัดระวังค่ะ นายไพรวรรณเขียวอ่อน ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนครราชสีมา เรียกประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อเตรียมความพร้อม ทั้งบุคลากร เครื่องมือและเครื่องจักร และดำเนินการตรวจสอบสภาพความเรียบร้อยของผิวทางทุกเส้นทางในกำกับดูแล เพื่อความปลอดภัยแก่ประชาชนผู้ใช้เส้นทางในช่วงฤดูฝน โดยนายไพรวรรณเปิดเผยว่า ในช่วงหน้าฝนนี้ แขวงทางหลวงชนบทนครราชสีมา ได้ประเมินพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำ ประกอบด้วยพื้นที่อำเภอพิมาย ชุมพวง ปากช่อง วังน้ำเขียว และอำเภอปักธงชัย ซึ่งได้กำชับทุกพื้นที่ให้มีการสำรวจพื้นที่เสี่ยงต่อภัยพิบัติ ตรวจสอบสะพาน ตรวจสอบท่อระบายน้ำ ตลอดจนร่องน้ำให้อยู่ในสภาพดี พร้อมเร่งขุดลอกร่องระบายบริเวณสองข้างทาง โดยกำจัดเศษวัชพืชมิให้กีดขวางทางระบายน้ำ จัดเตรียมเครื่องจักร ยานพาหนะ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องสูบน้ำ สิ่งอำนวยความปลอดภัย ป้ายจราจร หรือป้ายมือถือ เพื่อที่จะนำทางนะคะ แล้วก็ตลอดจนไฟกระพริบ เพื่อใช้แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที และอำนวยความสะดวกในการสัญจรให้แก่ประชาชนผู้ใช้ทาง
ทั้งนี้นะครับหากเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นหน่วยงานในพื้นที่จะเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดรวมถึงการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ อีกทั้งเตรียมความพร้อมสนับสนุนทุกหน่วยงานในกรณีที่ทางขาดหรือว่าสะพานชำรุดเนี่ยจะมีการเตรียมเครื่องจักรและก็สะพานแบรี่หรือว่าสะพานโครงเหล็กชั่วคราวนะครับให้พร้อมใช้งานนอกจากนี้นะครับยังขอให้ทุกหน่วยงานติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์การเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาและศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติอย่างใกล้ชิดพร้อมร่วมบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่หากเกิดเหตุฉุกเฉิน อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงฤดูฝนเนี่ยขอความร่วมมือผู้ใช้เส้นทางขับขี่อย่างระมัดระวังปฏิบัติตามป้ายเตือนป้ายแนะนำเพื่อความปลอดภัยของท่านและก็ผู้ร่วมใช้เส้นทางนะครับหากต้องการความช่วยเหลือเนี่ยหรือว่าไม่ได้รับความสะดวกในการใช้เส้นทางสามารถแจ้งได้ที่สำนักงานทางหลวงแขวงทางหลวงหมวดทางหลวงในพื้นที่หรือสายด่วนกรมทางหลวง1586ตลอด24ชั่วโมงครับ